ฮ้อน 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 ฮ้อนโพด ฮ้อนโพ โอ้ย จะเป็นฮ้อนคักฮ้อนแน่เว้ย จักโมงจักยามไปหน่อยอะ เบิ่งก่อนนะ ป๊าด จนสิ 4 โมงเลย เอ้า ค่ำจักหน่อยพุ้นละสัน จึงสิขึ้นเมือ เปิดหาแนวม่วนๆ เบิ่งก่อนนะ มันมีแนวเบิ่งอยู่บ่ โอ้ มีเรื่องใหม่ๆ มาบ่นี่ ช่องนี่ เบิ่งก่อนนะ โอ้ <laughs> คักๆๆ ป้า ได้ใจกูแท้วะ มา มึงมาบัด โอ้ ข้าน้อยเองมีนามว่า โอ้ย มันบ่แม่นนะ บ่น้อยนะ เออ ข้าใหญ่เองมีนามว่า น้องสีแหบ แสบสะท้านฟ้า ข้าใหญ่เองนี่กา เป็นธิดาคนเดียวของท้าวสามน หรือเอิ้นว่าอีหล่าลูกกกนั่นแหละ อันว่าข้าใหญ่เองนี่ก็มีนาเป็นร้อยเป็นพันไร่ ไกลสุดลูกหูตา ขาดอยู่ที่ว่าสิมีชายชาตรีคนใด มาหมายมั่นข้อยหั้นนะ <laughs> เออ กะคนงามเนาะ กะสิมีไผมากล้าจีบ ว่าแล้วมื้อนี้กะข้าใหญ่กะสามข้าวเรียบร้อยแล้ว เอ้า แล้วก็ทหารใหญ่ของข้าใหญ่ไปไสซั่น บอกให้มาสามข้าวซอยคือบ่มาซั่น ไปหาลี้นอนอยู่ทางใดเนาะ ป๊าด เว้าแล้วก็ลองเอิ้นเขาเบิ่งก่อนนะ
นั่น
ว่าอีหยัง
มีลูกน้องก็มีลูก เฮ้ย
เจ้าบอกว่าใส่เบ็ดไว้เนาะ
ไปใส่เบ็ดทั้งโคก ปลาตัวไหนสิมากินมึง
เอ้า ก็ซุมปลาเบิดนั่นดิ
พวกเอ้ย
เอามาคือบอกมาเบิดดิ กูมาอย่างหลัง
กูนี่ใส่ตัวเดียว เบ็ดกับตัวเดียว กูใส่เบ็ดตัวเดียว กูได้กินแล้วปลานี่เบิดหนองนี่
ทหาร
อิหยังล่ะ ยังอีก ฮะ
มาพี่ซุ่มซองโตนั่นนะ
ทุกไฟบ่
เออ
โตยังได้มาแม่นหมา
มาพี่ ไวไว
อิหยังล่ะ
ปัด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 
อิหยัง
พวกสู่ฮูบ่ พวกสู่เฮ็ดให้ขยายนี่กิ้วใจเป็นอย่างมากขยายสร้างเข้าผู้เดียวนี่เกือบร้อยไร่พวกสู่ฮูบ่ มีความผิดมหันต์
ก็ผิดอีหยัง
ปัดทุก ทหารองครักษ์พวกนี่ มันปล่อยไว้บ่ได้แล้ว
มีความผิด
อันมีความผิดอีหยังดูดิฮะ
ปัดทุกกล้าเว้ากับขยายป่านนี้วะ
อุ้ยใครไง
พวกเจ้าเฝ้าขึ้นมาพระนครบัดเดี๋ยวนี้
พระนครเลยสิ
นี่บอกว่าเดี๋ยวก่อน หนีถอห้อง
หยุดหยุดหยุดสิไปใส่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ปาทิทุ พวกมึงจังเฮิมเกิดจริงนะ เฮิมขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ พวกสูไปแต่งตัวมาให้มันดีกว่านี้ก่อน
ชุดดีบ่ได้บ่
บ่ต้องไปแต่งตัวใหม่ไป คันตะเวนค่อยลงไปแล้ว สูยังบ่ขึ้นมา สูเจ็บตัว ก่อนอื่นนั่น ให้ขยายถามพวกสูก่อนว่า พวกสูนี่ไปใส่มา มึงบักทหารเอกบอกกูมาดู
โอ้ยย้อนว่าแม่ทัพของข้าน้อยนี่ปักเบ็ดติดหมอง ข้าน้อยก็เลยมาซาสิ
เป็นเส้นนี่เองหรือ
แม่นโดย
แล้วบักนี่เด้
ไม่หยังเขาหน่อย
มึงไปใส่มา คือบ่มาซอยขยายสามเข่าสั่น
โอ้ย อันพระอาญาบุพลเก้าเอ้ย อันคือจังสี่ตัว อันผู้ขานี่ก็มีไฮหน้าสาธุอยู่คือกัน หน้าประมาณเครื่องไฮไถมาแล้วเก้ามือ ของผู้ขาก็ยังบ่ทันใกล้ว่าสิหอม
เป็นหยังคือยังบ่ทันได้แล้ว
โอ้ย พระอาญามีพลเก้าเอ้ย อันผู้ขาข้านอนเว้นตัวเขาหน่อย
ข้านอนเว้น
แมน
พวกสูฮูบ่ สู่ทิมราชการหน้าที่ไปนี่ มันส่งความอันเดือดร้อนหากูอันยิ่งนัก
ข่อยว่าแล้ว มันจะขึ้นมาว่ะ อัน ข่อยขอถามมันพระมเหสีแหน่ขะหน่อย
ถามอย่างว่ามา
หัวแหม บ่ทราบว่าพระมเหสีนี่มาสามเขาได้หลายแล้วบ่
ถ้าสูซั่วสูสิมา ก็จนแล้วพอแล้ว
โอ้ย ข้ายามีพ้นเก่าเอ้ยอันผู้ขาข้ายากเรียกยากงานอยู่ อันท่านแม่ทัพไงนี่ก็คือกัน บอกเราไปบอกอีนี้เอา
ด้วยกันหน่อยถ้าฟังเบ็ดคิดมองดูกันหน่อย มีอายามีคนเก่าขออภัยพระอภัยพันธ์หลายๆเลยกันหน่อยโดยโดย
เออคันหมูเจ้า ยอมรับผิดแล้วข้าก็จะอภัยโทษให้ แต่ก่อนอื่นนั้นพวกเจ้าต้อง
เฮ็ดอีหยังโน้พระอายาเป็นพวกเก่าเอ้ย
เบ็ดหมด
โอ้ ฮะ เบียดเบิด
จ้า
เอา
เอา นี่พวกเจ้ามาอยู่เถียงค่อยเห็นอย่างฟ้าวดีใช่ไหม ปาดโถ เข้าค่อยยังอีกสองสามให้บุญพวกเจ้ายังมีหน้ามาพาค่อยเล่นอีกอยู่บ่ ที่แม่นพาขัดอึดเยียดคักเนาะมูเจ้านี่เนาะ
เอาอันพระอาญาพิพลเก่าเอื้นข่อยขึ้นมาเองบ่แม่นบ่
บ่แล้ว ฟ้าวนี่ใช่ไหมค่อยจะไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนี่ ลุกลุกลุก
เอาจังสั้นบ่
จ้า ไปเร็ว